แต่อันที่ไม่เปิดไฟก็มีมันสลับลูกคน
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระบรมีปกแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทร์เทพยวรางกูลพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกในครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งวาระอันเป็นมงคลที่ประสงค์นิกรชาวนครพนมได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ The Royal of His Majesty King Rama Ten and Her Majesty Queen Suthida, Their Majesty Precious present this royal blessing up on the Thai nation, bringing peace and harmony. His Majesty King and Her Majesty Queen together, we serve as the spiritual center of the unity of the Thai people. พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงเป็นดั่งครูแห่งแผ่นดินและนักพัฒนาผู้ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยด้วยพระปรีชาสามารถและพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยทุกคนสืบสานศึกษาและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป งานมหกรรมไหลเรือไฟโลก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้อัญเชิญพระฉายาลักษณ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมงานและผู้มาเยือนจากทั่วทุกสารทิศ Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn, the princess is revered as the teacher of the nation and a tireless developer. Through her wisdom and profound compassion, she has become an inspiration of the Thai people to continue learning, preserving, and safeguarding Thai culture for the future generation. In honor of his illuminated birth festival in this year. สุขที่สุดที่นครพนม จังหวัดนครพนม พระธาตุพนมเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าที่มหากัสสปะเถระนำมาจากประเทศอินเดียประดิษฐานไว้ พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีวอกและเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ความเชื่อและความศรัทธาของผู้ที่มีต่อองค์พระธาตุพนมหลายประการ เช่น ความเชื่อเรื่องพญานาคผู้ปกปักรักษาดูแลพระธาตุพนม ความเชื่อในการขอบารมีพระธาตุประทานพรให้ได้บุตรธิดา แก่ผู้ที่มีบุตรยาก และความเชื่อในอานิสงส์ที่ได้มานมัสการพระธาตุพนมครบเจ็ดครั้ง จะได้ขึ้นสวรรค์เห็นหน้าพระศาสดา นอกจากนี้ยังมีผู้ที่เชื่อในเรื่องการบนพระธาตุเพื่อให้สำเร็จในสิ่งที่ปราร ถนาในทางที่ดีและสุจริต พญาศรีสัตตนคราชพญาศรีสัตตนคราช นาคาธิบดีเจ็ดเศียรผู้ที่มีตำนานปลีกตัวจากหนองแสแล้วใช้อกถูร่องดินจนกลายเป็นแม่น้ำศัพท์บาลีว่าอุรงคมาลีนาทีแม่น้ำสายลูภายหลังได้กลายมาเป็น แม่น้ำโขงประติมากรรมพญาศรีสัตตนคราชรูปลักษณะเป็นองค์พญานาคเจ็ดเศียรประทับในอริยบทสงบนิ่ง ขดลำตัวสามชั้นแผ่บารมีปกปักรักษาพระธาตุพนมพระธาตุบริวารและคุ้มครองผู้คนริมโขงทั่วสารทิศองค์พญานาคมีลักษณะสง่างามอบอุ่นเปี่ยมด้วยคุณธรรม สัญลักษณ์ของประเพณีไหลเรือไฟ ซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวนครพนมภาคภูมิใจ เพราะบรรพบุรุษได้ยึดถือปฏิบัติกันมานานตั้งแต่โบราณกาล โดยมีความเชื่อในประเพณีว่า เนื่องมาจากการบูชารอยพระพุทธบาท การสักการะท้าวพกาพรหมการบวงสรวงพระธาตุจุฬามณี และการระลึกถึงพระคุณของพระแม่คงคา และการบูชาพระพุทธเจ้า นิยมปฏิบัติกันในเทศกาลออกพรรษาในวันที่ สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด หรือวันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด การสร้างเรือไฟเป็นผลงานศิลปะที่รวมแรงศรัทธาของชาวบ้าน สร้างสรรค์ด้วยฝีมือประณีตและความตั้งใจอันแรงกล้า เรือไฟลำนี้ประดับด้วยลวดลายพระธาตุพนม สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด The Illuminated Boat is the emblem of the Illuminated Boat procession, a tradition deeply cherished by the people of Nakhon Phanom and passes down from their ancestors since ancient time. This custom is rooted in belief associated with the paying homage to the Buddha footprint. ไทย จีน เวียดนาม ลาว เป็นธงชาติของประเทศในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันธงทั้งสี่ประเทศโบกสะบัดเคียงข้างกันสื่อถึงความร่วมมือความเข้าใจ
พูดฟังนั่นก็ได้
และการเฉลิมฉลองร่วมกัน ระหว่างประเทศที่มีวิถีชีวิตแถบลุ่มแม่น้ำโขง แม้ต่างภาษาและวัฒนธรรม แต่หัวใจคือมิตรภาพที่ไร้พรมแดน มิตรภาพส นครพนมคำม่วนเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่สวยที่สุด มีทิวทัศน์บริเวณสองฝั่งที่สวยงามมาก เป็นสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดนครพนมประเทศไทย และแขวงคำม่วน สปปลาว ใช้เป็นเส้นทางการเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และมิตรภาพที่ยั่งยืน The Third Friendship Bridge Nakhon Phanom Khammouan is regarded as the most symbolic bridge across the Mekong River, offering breathtaking view on the bird river bank. It serves as a vital link between Nakhon Phanom Province in Thailand and Khammouan Province in the Lao P D R, boosting economic connectivity, tourism, cultural exchange, and lasting friendship between two nations. ชิงช้าสวรรค์อายแลนด์มาร์คใหม่ที่นครพนมต้อนรับทุกประสบการณ์ท่องเที่ยวมุมสูงแม่โขงริเวอร์อายชิงช้าสวรรค์ยักษ์ริมฝั่งโขงสูง สี่สิบเก้า เมตร สัญลักษณ์ใหม่ของจังหวัดนครพนมที่จะสร้างประสบการณ์อันน่าประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมทัศนียภาพอันงดงามของสองฝั่งจากมุม สร้างสีสันและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดให้มากยิ่งขึ้น Mekong River Eye, the giant Ferris wheel, Nakhon Phanom new landmark. Welcome to the new high altitude travel experience with the Mekong River Eye of forty-nine meters taller than Ferris wheel on the Mekong River side. This new symbol of Nakhon Phanom offers with visitor a breathtaking panoramic view of the bird side of the river from above. สุขที่สุดที่นครพนมจังหวัดที่สุดคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระธาตุพนมและพระธาตุประจำวันเกิดครบทั้งเจ็ดวัน สวยที่สุดที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามและงามที่สุดคือทิวทัศน์ริมโขงยาว สามสิบห้า กิโลเมตร พร้อมแลนด์มาร์คพญาศรีสัตตนคราชและเส้นทางจักรยานสวรรค์ชายโขงอันสวยที่สุดในประเทศไทย จังหวัดตั้งเป้าหมายเป็นเมืองน่าอยู่ด้วยสโลแกนนอนนครพนมหนึ่งคืนอายุยืนเพิ่มอีกหนึ่งปีที่เชิญชวนให้ทุกการมาเยือนเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง โลโก้งานมหกรรมไหลเรือไฟโลก ออกแบบเพื่อสะท้อนการผสมผสานระหว่างลวดลายเรือไฟสายน้ำโขงและสัญลักษณ์แห่งมิตร แสดงถึงพลังการรวมตัวของหลายประเทศในภูมิภาคเพื่อร่วมเฉลิมฉลองประเพณีอันทรงคุณค่า โลโก้นี้จึงเป็นภาพแทนแห่งความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน ในการสืบสานและเผยแพร่ประเพณีไหลเรือไฟให้ก้องไกลสู่สายตานานาชาติ Logo of the Illuminated Boat Festival The logo of the Illuminated Boat Festival is designed to reflect the harmonious decoration in illuminated boat motif before the Mekong River and symbol of friendship. It represents the collective strength of the countries in the region coming together to celebrate dress traditional the royal dress stand as a symbol of the unity and collaboration among all sectors. It presents the and promoting the illuminated boat festival to the international stage.
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโดรนแปลอักษรด้วยนะครับ เป็นคุณค่าและความงดงามนะครับจากความภาคภูมิใจในงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกที่จังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลประธานในพิธีพร้อมด้วยภริยา พร้อมด้วยท่านรองนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนี่คือพิธีเปิดมหกรรมไหลเรือไฟโลก
นครพนม เมืองแห่งความสงบสุข ดินแดนที่เป็นศูนย์กลางแห่งความเชื่อศรัทธา ชาวประชาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา บูชาองค์พระธาตุพนม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่แผ่นดินอีสาน มีตำนานเล่าขานถึงพญาศรีสัตตนาคราช ผู้พิทักษ์รักษาให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่หมู่ชนที่อาศัยในดินแดนนี้ เกิดวิถีชีวิต เกิดอารยธรรมแห่งลุ่มน้ำโขง โยงใยความผูกพัน วัฒนธรรมภูมิปัญญา เก้าชนเผ่า สองเชื้อชาติ พร้อมใจกันสร้างเรือไฟจากลำไม้ไผ่ ประดับประดาวิจิตรด้วยแสงประทีปดวงไฟอันงดงาม ล่องลอยในแม่น้ำโขง เพื่อบูชารอยพระพุทธบาท ขอขมาพระแม่คงคา เผาความทุกข์เข็ญนานา และขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล